bluzone วิถีชีวิตที่ยั่งยืน เคล็ดลับสุขภาพดีและอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อย ปี ด้วยหลัก สี่สิบ หกสิบ ที่ใครก็สามารถทำตามกันได้ง่ายๆ แล้วอะไรคือ สี่สิบ หกสิบ มันคือการจัดลำดับความสำคัญระหว่างสองสิ่ง เพื่อให้ได้มาเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง โดย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นคือสุขภาพกาย และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือสุขภาพจิต หลายคนอาจแปลกใจว่าเหตุใดทฤษฎีนี้ถึงให้ความสำคัญในสุขภาพจิตมากกว่าสุขภาพกาย นั่นเป็นเพราะเรามักจะเข้าใจว่าการดูแลสุขภาพกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ ได้รับสารอาหารครบถ้วน ควบคุมน้ำหนัก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนอย่างเพียงพอ ไม่ดื่มเหล้า เบียร์ สูบบุหรี่ หรือเกี่ยวข้องกับสารเสพติด นั่นคือเพียงพอแล้วสำหรับสุขภาพที่ดีและอายุยืนยาวแต่แท้จริงแล้ว การดูแลสุขภาพจิตก็มีความสำคัญมาก หรืออาจสำคัญยิ่งกว่าการดูแลสุขภาพกายเสียอีก แต่กลับเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่มักจะละเลย เหมือนเมื่อเรากลับมาถึงบ้าน เราก็มักจะอาบน้ำชำระร่างกายจากสิ่งสกปรก แต่เรากลับไม่ได้ชำระล้างจิตใจจากความเครียดที่พบเจอในชีวิตประจำวัน เมื่อจิตใจไม่ได้ถูกชำระล้าง สิ่งที่จะตามมาก็คือการเกิดความเครียดสะสมเรื้อรัง เมื่อคนเราเกิดความเครียด ฮอร์โมนกว่า สามสิบ ชนิดในร่างกายเราจะปั่นป่วน ความปั่นป่วนของฮอร์โมนนี้เองที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วยทางกาย ตั้งแต่เจ็บป่วยเล็กน้อยไปจนถึงโรคเรื้อรัง เช่น ไมเกรน ปวดกล้ามเนื้อ โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคกระเพาะ โรคภูมิแพ้ หรือโรคร้ายอย่างมะเร็ง นั่นเป็นสาเหตุที่ทฤษฎี สี่สิบ หกสิบ นี้ให้ความสำคัญต่อสุขภาพจิตมากกว่าสุขภาพกาย เราจึงควรหาวิธีบรรเทาความเครียด ปรับทัศนคติและวิถีชีวิตให้เหมาะสม เช่น การได้พูดคุยปรึกษาปัญหากับคนใกล้ชิด ระบายความอัดอั้นในใจออกไป ก็จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น สบายใจขึ้นได้ในทันที หัดลองมองโลกในแง่ดีมากขึ้น เพื่อสร้างกำลังใจให้ตนเอง หรือลองหันมาเจริญสติ ฝึกสมาธิด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออก โดยทำเป็นประจำทุกวันก่อนเข้านอน เพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ก็จะช่วยบรรเทาความเครียด และนอนหลับได้ดียิ่งขึ้นแล้วค่ะ นอกจากนี้ก็ควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ วันละ หกถึงแปด ชั่วโมง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ สาม ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาทีเป็นอย่างน้อย เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขออกมาบ่อยๆรับประทานอาหารให้ครบหมู่ เพื่อให้ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน โดยเฉพาะอาหารที่มีวิตามิน บี สูง เช่น ไข่แดง ตับ เนื้อสัตว์ ผักใบเขียว แป้งไม่ขัดสี ธัญพืช และถั่ว เพราะวิตามิน บี เป็นโคเอนไซม์สำคัญในการสร้างพลังงานให้สมอง ส่งผลให้เราสามารถเผชิญกับความเครียด และดูแลสุขภาพจิตได้ดีขึ้น และนั่นก็คือเหตุผลที่เราควรหันมาใส่ใจทั้งกายและจิตควบคู่กันไป เพราะกายและใจนั้นสัมพันธ์กัน เมื่อจิตใจเป็นสุข สุขภาพร่างกายก็จะดีตามไปด้วย ในขณะที่ร่างกายแข็งแรง ก็จะช่วยให้จิตใจไม่ต้องทนทุกข์จากโรคภัยไข้เจ็บ หากนำหลัก สี่สิบ หกสิบ นี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน เชื่อว่าทุกท่านจะมีสุขภาพดีและอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อย ปีได้อย่างแน่นอนค่ะ